มีแหล่งข่าวครับแหล่งข่าวจากพรรคเพื่อไทยครับ แจ้งมาครับเขาเจ้าแจ้งมาว่าสสการกับสสสรัตนันท์ ครับสสการอุบลครับสรัตนันท์ ครับ เป็นสสขอนแก่นครับ สองคนนี้พรรคเพื่อไทยเขาจับตามองตลอดแล้วครับเพราะว่า เขาก็เป็นใส่ศึกอยู่ในเพื่อไทยครับพยายามสักส่วนสสผู้นั้นสักส่วนสสผู้นั้นไปบ่เสีย5 ล้านไปบ่เสีย10 ล้าน คือพฤติกรรมของสองสสที่ออกไปนี่คืออันดับแรกพอออกไปอยู่พรรคภูมิใจไทยก่อนสสขอนแก่นนี่ครับสสอุบลกับพอออกไปอยู่กล้าทำก่อน แล้วก็ปล่อยสองคนนี่มาเป็นใส่ศึกอยู่ในพรรคเพื่อไทยครับ อันนี้แหล่งข่าวจากพรรคเพื่อไทยนะครับเขาเจ้าเว่าเศร้านี่ เพราะว่าสองคนนี่สิมาสักส่วนสสต่างๆครับ แถวอีสานนี่แหละครับสสขอนแก่นเขาก็บ่อยากเว่าเขาก็บอกแล้วว่าถ้าไปน้ำสิให้5 ล้านถ้าไปอยู่เลยให้8 ล้าน แต่ละคนสสสองคนนี่รู้สึกว่าเป็นใส่ศึกในพรรคเพื่อไทยมาโดนแล้วผู้หลักผู้ใหญ่เขาเจ้าก็จับตา ครับพอดีทนบ่ได้ครับเพราะว่าเขาเจ้าหู้พฤติกรรมมันบ่ดีทนบ่ได้ครับสส การอุบลนะครับเด้อครับสสสรัตนันท์ครับทนบ่ได้ ก็เลยออกไปเปิดตัวครับเพราะญาติผู้ใหญ่เขาเจ้าเปิดเผยข้อมูลนี่แหละครับ คนลืมกลัววัวลืมตีนคนลืมศาสตร์ครับสสการ ลงเขตพอครับพอเป็นสสอยู่ที่4-5 ปีแล้วครับลงแท่นเขตพอจังได้เป็นรัฐบาลจังได้เป็นสสครับพอไปลงเขต ดึงอีกครับสอบตกครับสสกุยถามว่าลงเขตเจ้าของสอบตกครับ พ่อเด็กน้อยรุ่นไหมอุบลครับ บ่เคยลงสสเทียครับมาสู่กับสสกุยสสกุยแพ้ราบคาบครับคะแนนห่างกันเป็นหมื่นสองหมื่นครับ เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าเขาสินำไปนะครับถ้าท่านออก หนีจากพรรคเพื่อไทยเมื่อไหร่คนอุบลเขาบอกแล้วครับเขาก็จำไว้ครับใครๆคนขอนแก่นเขาก็จำได้ตลอดว่าผู้นี้ เคยอยู่เพื่อไทยแล้วหนีไปเพราะเงินตราหนีไปเอาเงินครับบ่ห่วงอนาคตเจ้าของ ถือว่าคิดผิดครับ มีโอกาสครับได้เกิดอยู่พรรคภูมิใจไทยครับ พอกับว่าได้เป็นรัฐมนตรีครับพอมันหลายโพดจักเสียเอาผู้ใดเป็นรัฐมนตรีจักบ้านน้อยบ้านใหญ่ ใครได้เป็นรัฐบาลผิดกันมันเรื่องเพื่อนครับพรรคภูมิใจไทยนี่ พอเป็นพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคนี่เป็นพรรคว่าเป็นรัฐบาลได้กับพ่อน้องที่ไส้ให้ครับ พรรคก้าวไกลครับซึ่งเมื่อนี้เขาตัดสินใจไม่ยากครับเลือกก้าวไกลได้ภูมิใจไทยครับ เลือกก้าวไกลได้ภูมิใจไทยอย่าไปคิดว่าจะ250 350หรอกครับพวกผมสำรวจมาเบิดแล้ว เขาเลือกไว้ยังครับมันก็คือเก่าครับสสคุณไปหาเสียงแบบไหน ว่ากับชาวบ้านแบบไหนครับ เขาเลือกมาแล้วเจ้าจะไปเฮ็ดหยังเขาเลือกมาแล้ว เจ้าก็สิไปยกมือให้ผู้อื่นเป็นรัฐบาลไผสิไปเลือกเจ้าครับพรรคประชาชนครับ สำรวจตัวเองคิดตัวเองว่าจะ250มาจากไสผมบอกว่าใช้ ฮอดบ่ได้อันดับ3ครับ คนเบื่อคนนายครับกรุงเทพแพ้เพอๆกรุงเทพนี่แพ้เกือบเบิดครับ พอเป็นสสมาแล้วบ่เคยเห็นหน้าสสจักเถื่อ คล้ายๆสมุทรปราการคล้ายๆตั้งจังหวัดนะครับเป็นสสแล้วบ่เคยมีคนรู้จักสสครับ เพราะฉะนั้นอย่าคิดคุยตัวอวดครับสู้กันด้วยนโยบาย บางพรรคก็สู้กันด้วยเงินครับหวังเอาเงินไปซื้อเขาอย่างเดียวครับนโยบายบ่มีเพราะฉะนั้นพี่น้องตัดสินใจดีครับเลือกเพื่อไทยกาเพื่อไทยเท่านั้นครับสีมาปกครองประเทศด้วยความซื่อสัตย์สุจริตสีมาปกครองประเทศให้ประเทศชาติบ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองครับ